สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับ ครับวันนี้ช่วงบ่ายๆของวันที่9ครับ เมษายน 2566 ครับ FC ทางช่องนะครับ มื้อนี้ครับ15 FC ครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 นะครับFC เข้ามาแล้วนะครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญครับขอคนละ 1 ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ครับมื้อนี้ทายถ้ำกันอยู่ 2 ช่องนะครับมีวิไลให้โชคนะครับบ่าวกรุงพารวยนะครับเซียนสีเทพนะครับในทางตัวเลขงวดที่แล้วแตกนะครับ 7007 เด้อครับน่าติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับ ครับมื้อนี้สิมาสรุป 3 ตัวบนนะครับ 2 ตัวบนนะครับ เป็นสุดสรุปเลยนะครับ คุณพ่อได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับบ่ได้สัมภาษณ์คุณพ่อนะครับ เพราะว่าบ่สะดวกนะครับในการสัมภาษณ์สำหรับคลิปนี้นะครับ แต่ทุกๆคลิปก็สัมภาษณ์พ่อตลอดนะครับ ครับมื้อนี้ครับสำหรับตัวเลขแนวทางสุดสรุปสุด 3 ตัวครับบน 2 ตัวบนครับคุณพ่อก็ส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็คือบอกนะครับน่าติดตามอีกสำนักหนึ่งเด้อครับ FC สำหรับคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับคุณพ่อคุณแม่เขามาแล้วนะครับ ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับมื้อนี้นะครับ คุณพ่อถือว่าเป็นสุดสรุปเลย คุณพ่อสิมีตัวเลขแนวทางตัวใดแน่ฝากตอน FC ทางช่องนะครับเข้ามาเบิ่งน้ำกัน ครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับย้ำอีกรอบหนึงว่าแนวทางของคุณพ่อชุด 2 ตัว เข่านะครับ แตก 7007 นะครับ แล้วเข้ามาล่อเบิง 16 เมษายนนะครับ ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่นะครับ FC 16 15 16 17 18 นี่ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่ ว่าเฮาสิมีเฮ มีโศกมีหมานใส่สงกรานต์บอนะครับ มาเบิ่งน้ำกันว่าสุดสรุปถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะครับ ตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนสีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับ สุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนนะครับเฮามาเบิ่งน้ำกันนะครับเฮามาเบิ่งน้ำกันว่าสิมีตัวใดแน่ครับ ตอนนี้ทายทำกันอยู่สองช่องเด้อครับมีวิไลให้โชคครับบ่าวกุ้งพารวยนะครับ นะครับมาเบิ่งนำกันตัวเลขเอา ให้สาวลาวปรับมุมกล้องให้นะครับว่าสิชัดเจนบ่ แคปหน้าจอไปนำแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นก็เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิอ่านทวนตัวเลขให้ FC คุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับได้เบิ่งกัน ชุดสรุป3ตัว2ตัวบนนะครับ มีจังซี่นะครับ ชุด3ตัวนี่สิมีอยู่6ชุดนะครับ6ชุด มีครับ ตัวใดแน่คุณพ่อคุณแม่เตรียมจดเลยที่แคปหน้าจอว่าเป็นครับ ชุดแรกครับ1 3 8แล้วก็6 3 8แล้วก็5 3 8 7 3 8 5 8 3 4 3 8 FC กับเบิ่งคักๆกะ หลักหน่วยหลักสิบนี่สิเป็น3กับ8เนาะสาวลาวเนาะ
จ้ะ
สิเป็น3กับ8นะครับส่วนใหญ่สิเป็น3กับ8เลย
สิเป็น3กับ8
ครับ8 3 3 8สิกลับอยู่นี่นะครับสำหรับชุด3ตัวบน นะครับคุณพ่อเขาเน้นไปที่5 3 8 5 8 3ก็ถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะสาวลาวเนาะ
จ้ะ
เพียงแต่หลักหน่วยหลักสิบขยับแค่นั้น นะครับหลักหน่วยหลักสิบขยับแค่นั้นหลักร้อยเป็น5ตัวเดียวตัวเดิม แต่สรุปแล้วก็เป็นเลขตัวเดียวกันแค่กลับแค่นั้นนะครับ ย้ำเด้อครับเด้อเป็นแนวทางนะครับฝากตอนกันFC ท่านใดมักชอบก็ติดตามบ่มักก็ปล่อยผ่าน นะครับบ่เป็นหยังแล้วหรือว่ามัก ที่คุณพ่อ วงเน้นบ่ถูกใจก็มักคู่อื่นก็สามารถจัดได้นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ FC เพื่อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นครับมี1 3 8 6 3 8 5 3 8 7 3 8 5 8 3 4 8 3คุณพ่อเน้น2คู่ครับ5 3 8 5 8 3เป็นเลขตัวเดียวเพียงแต่ หลัก10หลักหน่วยขยับก็คือกลับเท่านั้น แล้วมาเบิ่งชุด2ตัวบนนะครับ สิมีอยู่6หาง สิมีอยู่6หางนะครับ FC สรุปแล้วง่ายๆ FC เบิ่งให้ง่ายๆเลย มีนะครับ3883 5363 7330คุณพ่อเด่นตัวใดครับ FC คุณพ่อเด่นไปที่3883ก็คือเป็นเลขตัวเดียวเนาะสาวเล่า
จ้ะ
เพียงแต่กลับแค่นั้นนะครับคุณพ่อกลับให้พร้อม
แม่นค่ะพ่อเพิ่นกลับให้พร้อมค่ะ
ครับมี3883นะครับคุณพ่อเฮากลับให้พร้อม ก็แค่นั้นเป็นถือว่าเป็นคู่เดียว เอา FC บ่มักบ่ชอบที่คุณพ่อวงกลมนะครับเป็น 63 73 30 53 นั่นจัดได้คือเก่า นี่เป็นแนวทางฝากตอนกันครับ แนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับ 16 เมษายน 2566 ครับ เอามักสอบแคปหน้าจอไว้ มื้อนี้เป็นช่วงบ่ายๆของวันที่เก่าเนาะสาวลาวเนาะ
จ้ะ
คุณพ่อว่าสรุปให้ FC ได้ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งให้ท่านนะครับ ก็มักชอบคู่ใดกับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เอาครับมักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันเด้อครับ เอาย่ำ ชุด2ตัวบนอีกรอบหนึ่งนะครับ มีนะครับ38 83 53 63 73 30มี6คู่สาวเล่า
จ้ะ
ครับมี6คู่ แต่ว่าคุณพ่อเด่นไปที่3883ถือว่าเด่นเป็นตัวเดียว เพียงแต่คุณพ่อกลับให้ซื่อๆแม่นบ่สาวลาว
จ้ะ
ครับ แล้วก็ชุด3ตัวบนนะครับมี538 583โอ้เบิ่งคักๆแล้วพ่อเด่นตัวเดียวเลยสาวลาว
แม่นอยู่ค่ะ
เด่นกับ
ชุดสองตัวกับชุดสามตัวก็ตัวเดียวกันแค่มีหลักร้อยเข้ามา
แม่น
เพิ่มเข้ามา
หลักร้อยก็คือหาแค่นั้น
แม่นจ้ะ
สรุปแล้วก็คือ538 583ครับ FC ชุด2ตัวก็ มี3883 FC เบิ่งแล้วเพิ่นสิว่าหลายตัวเบิ่งแล้วบ่แม่นเลขชุดเดียวสาวลาว
แม่นจ้ะเป็นตัวเดียวกันเลยตัวเน้น
ชุด ตัวเดียวกันสำหรับชุด3ตัวบนกับ2ตัว นะครับเป็นตัวเดียวกันครับ FC เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับเอามักชอบแคปหน้าจอไว้ครับเพื่อเฮามีโชคมีหมานกับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ อยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่นะครับ15-16 เมษายนครับให้ FC ทั้งช่องได้มีโชคมีลาภกัน นะครับเอาแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อศรีเทพเนาะครับ ทางช่องเฮากับว่ามีอย่างหลายนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่ปีใหม่ไทยนะครับขอให้ FC ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านนะครับเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ด้วยความสนุกสนานให้เดินทางตลอดปลอดภัยแคล้วคลาด มารหายอย่าให้มาเบียดมาเบียนนะครับ เดินทางพบแต่ความสุขความเจริญสุขๆมันๆกับตัวเลขแนวทางคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ ไว้เจอกันคลิปหน้าสุขๆมันๆร่ำรวยสุขุสุขคน สวัสดีครับ